สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมา ไหว้พระทำบุญครับ
พุธ
วัดบางจากพี่น้อง
เจ็ดพุธกลางคืนสิบสองพฤหัสสิบเก้าวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดและวันเสาร์สิบสำหรับท่านที่จะลงรอบโบสถ์นะใครไม่มีเหรียญให้ไม่มีเหรียญให้มาแลกเหรียญนะครับใส่พานดอกไม้ท่านที่จะลงรอบโบสถ์นะครับ
วันนี้มาวัดบางจาก นะครับ วันนี้เฮาพา พี่พาน้องมาทำบุญวัดบางจาก
ใครต้องการมาเล่นแก้บน
เนาะ
อาใครจะทานเป๊ปซี่เดินเข้ามา รู้สึกน้ำแข็งจะไม่พอแล้วล่ะ
ไหว้ พระราหูครับ วัดบางจากพี่น้อง
นะครับ ไปซื้อเป๊ปซี่มาอีกสักลัง <laughs> เลี้ยงให้มันทั้งวันไปเลย <laughs> อาใครจะทานเป๊ปซี่เดินเข้ามาเดี๋ยวแก้วแก้วเป๊ปซี่เดี๋ยวท่านใส่ขยะนะแต่ผมไม่มีถุงขยะ <laughs> ผมจะไม่มีถุงขยะ อ่ะลาหูได้ไหว้ไปบ้างนะน้องๆสาวชนทุกท่านเพราะวันเขาได้การจุดเปลี่ยน
หน้าหัวรัชกาลที่เก้าเป็นเวลาปี
นี่ครับเป็นพระที่อยู่ในโบสถ์นะครับผม
จากวันนี้
ที่มาไหว้สักการะ
เดี๋ยวจะบอกให้เออทำบุญองค์กฐินหน่อยเร็ว เออไปจะเดี๋ยว
ทำบุญไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้
ปีวันนี้ทอดกฐินที่วัดบางจาก
อ ครับ วัดบางจากพี่น้อง
ที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะวันลอยกระทงมีโอกาสก็มากันมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ เอาคุณแม่ถ่ายภาพเซลฟี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยทำบุญองค์กฐินนี่แหละจ้าโมทนาสาธุใครทำใครได้
เป็น บรรยากาศภายในโบสถ์นะครับ
ตัวเราไปได้เนาะ
ร่มรื่นร่มเย็นพี่น้อง
อย่างนะ
ได้เข้ามาทำบุญในภายวัดบางจากพี่น้อง
เร็วมีกล้องและถ่ายภาพเซลฟี่ไว้ แล้วก็ทำบุญที่วัดบางจากไว้บอกว่า
ทำบุญได้เลยนะครับทำบุญได้เลยนะฮะ
อันนี้สีลงศพ แล้วก็ จะเป็น พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เฮามาไหว้สักการะครับ
และท่านใดมาแล้วจะรับเป็นเจ้าภาพ ลูกนิมิตสักลูกก็ดีนะ
นี่ให้ภาพบรรยายพี่น้อง
แป๊บซี่จะทานฟรีนะทานได้นะครับทานได้
มีลูกนิมิตสักครั้งหนึ่ง แต่วันนี้
ใครจะทานก็จะเข้ากันถามต่อ
เจ้าก็เปิดโอกาส
มานั่งหลับ
ให้ท่านเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต ของขนาดด้วยกัน
เรื่องการความดี
คุณค่าการงานก็ขนาดจิตใจ
ครับพี่น้อง
นะ
วัด
หรือจะเป็นอา
บางจากครับนะ
กำหนดลมหายใจ
ปากเกร็ดนนทบุรีพี่น้อง
บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันว่าดัง
ยี่สิบบาทที่นี่มีหรือยังท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกเอาไปนะ
นี่จะเป็น
มาดู
ช้างสามเศียรครับ
ใจก็มีสิทธิ์เก้าท่านใจ
ขี่รถ ลอดใต้ ใต้ท้องช้างสามเศียรพี่น้อง
เข้า
เดี๋ยวขาออกครับเนี่ยเดี๋ยว ได้ขี่รถลอดใต้ทางช้างสามเศียรพี่น้อง
พ่อจากกันของละสองพันเก้าร้อย
ได้ ก็จะทำบุญต่อพระประดอนพระ อุทิศบุญไปให้บรรพบุรุษของเราเจ้า
ณ จุดนี้จะเป็น ที่สักการะไหว้ขอพร ตาไคร่ครับพี่น้อง วัดบางจากนะครับก็ตาไคร่
ลูกสาว ด้านนี้เลย มานี่เออบุรุษยศมาเลยลูกด้านนี้ด้านนี้เออ
ไอ้หลวงปู่โต องค์ใหญ่ครับ พาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งตลาดภายในวัดพี่น้อง มีของซื้อของขายหลายครับ ค้าก็หลาย มีกล้วย มี อาหาร อ่า แบบชาวบ้านมาขายพี่น้อง อืม ซุ่มเลย ซุ่มเลย เอาเบิ่งท่าน้ำพี่น้อง ท่าน้ำ วัดบางจาก ครับ สิ้นสุดมังนี่นี่สิไหว้ พระองค์ใหญ่นี่ก็ สิได้กลับแล้วครับอันนี้ พระปูพญานาคพี่น้อง นะครับ พระองค์ใหญ่
ขอให้โชคดี ร่ำรวยกันทุกคนที่มาหาปู่วันนี้
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิจบไว้ซ้ำนี่แหละครับ พี่น้อง ขอบคุณ ที่มาติดตามรับชมครับจนจบพี่น้อง เพราะว่าเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ